ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ 60 ความรุ่งโรจน์และศิลป์สงคราม นีเดิลดึงหนวดวิเศษของเขาออกและมองดูซูเย่อย่างเงียบๆภายใต้แสงแดดที่ค่อยๆจางลง นีเดิลดึงหนวดวิเศษของซูเย่ออกเมื่อซูเย่ได้เดินมาข้างหน้าเขาจากนั้นเขาก็ถามทันทีว่าเจ้ากำลังแสดงหรือแสดงอยู่ ท่านอาจารย์เมื่อวานข้าบอกมิสเตอร์เคเออร์ตันว่าข้าแยกแยะเพื่อนและศัตรูได้ดีมากอีกมุมหนึ่งที่เราสามารถมองดูศัตรูที่เป็นไปได้ก็คือบุคคลนั้นอาจไม่ใช่ศัตรูเรามีศัตรูมากเกินไปแล้วไม่จำเป็นต้องเพิ่มศัตรูอีกซูเย่กล่าว นีเดิลยังคงจ้องมองที่ซูเย่ ซูเย่กล่าวต่อเหตุผลที่ข้าเดินช้ามากก่อนการแข่งขันไม่ใช่เพราะข้าคิดเกี่ยวกับชัยชนะแต่ข้ากำลังค้นหาชัยชนะที่ดียิ่งขึ้นไปอีก นี่คือชัยชนะที่ดียิ่งขึ้นของเจ้าเหรอนีเดิลบีบแหวนวิเศษในมือขวาของซูเย่ นี่คือสินสงครามที่ข้าคู่ควร ซูเย่หยิบแหวนจากเขาอย่างเงียบๆและสวมแหวนที่นิ้วกลางซ้ายของเขาอย่างเป็นธรรมชาตินิ้วของเขาผอมเกินไปเขาใส่มันลงบนนิ้วชี้ของเขาแทน เจ้าวางแผนสำหรับอุปกรณ์เวทมนต์ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมเจ้าค่อนข้างจะยอมเสี่ยงที่จะไม่ใช้คาถาเชือกวิเศษในสองรอบแรกของการแข่งขันเพื่อรับประกันชัยชนะของเจ้าในรอบที่แล้วทั้งหมดนี้เพื่ออุปกรณ์เวทมนต์ชิ้นเดียว ซูเย่ยิ้มและกล่าวว่าเราต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและศิลป์สงครามตลอดชีวิตของเรา ในสมัยกรีกโบราณเรื่องราวที่กล้าหาญส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับความรุ่งโรจน์และศิลป์สงครามแม้แต่ผู้วิเศษก็ไม่ลังเลที่จะต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและศิลป์สงครามหลังการต่อสู้ทุกครั้ง การแสวงหาความรุ่งโรจน์และการปล้นอย่างสมเหตุสมผลเป็นสิทธิ์ของชาวกรีกทุกคน เราต่อสู้เพื่อความรุ่งโรจน์และศิลป์สงครามมาตลอดชีวิตนี่เป็นประโยคที่วีรบุรุษหลายคนมักพูดบ่อย ซูเย่เอื้อมมือขวาออกไปและพูดว่าของที่ริบได้จากสงครามของข้าอยู่ที่ไหน นีเดิลรู้สึกเสียใจบนใบหน้าซึ่งหายไปเกือบจะในทันทีเขาซ่อนมันไว้อย่างดี เขากระแอมเบาๆและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าเจ้ามีส่วนร่วมอย่างมากในการเอาชนะอีกฝ่ายด้วยคะแนน 3-0 ในการแข่งขันระหว่างผู้วิเศษฝึกหัด ข้าเชื่อว่าสถาบันศึกษาจะให้รางวัลเจ้าด้วยเหรียญรางวัลเหล็กดำแน่นอนอาจต้องใช้เวลา 2-3 วัน ซูเย่มีความตระหนักเขาถามว่าก่อนหน้านี้ท่านหลอกข้าท่านไม่ได้คาดหวังว่าข้าจะชนะสินะข้าคิดว่าท่านเตรียมการที่จำเป็นทั้งหมดแล้วเสียอีก นีเดิลกล่าวอย่างจริงจังว่าข้าเชื่อในตัวนักเรียนเสมอ ให้ผลลัพธ์กับข้าใน3 วันไม่อย่างนั้นข้าจะไปหาอังเดรซูเย่หันหลังและเดินไปที่ห้องเรียน นีเดิลถอนหายใจขณะที่มองดูแผ่นหลังของซูเย่การฝึกให้เขากลายเป็นการให้รางวัลตั้งแต่เมื่อไหร่ปัญหามันอยู่ตรงไหน ซูเย่หันศีรษะเพื่อดูว่าเพื่อนร่วมชั้นของเขากำลังมารุมล้อมเขา ฮอตผลักผู้คนที่เหลือออกไปเหมือนช้างที่วิ่งด้วยความตื่นเต้นและกอดซูเย่ที่ยิ่งใหญ่และหลงไหล กอดเบาๆกอดเบาๆซูเย่อดไม่ได้ที่จะดันออก เพื่อนร่วมชั้นของเขาหัวเราะคิกคักเมื่อเห็นฉากนี้ราวกับว่าหมีกำลังกอดแมวตัวเล็ก ซูเย่ยืดคอและนวดไหล่หลังจากที่ฮอตปล่อยเขาและบ่นว่าข้าไม่ได้รับบาดเจ็บจากคู่ต่อสู้ของข้าแต่ข้าเกือบจะถูกกอดของเจ้าทำให้ตาย ฮอตกระหัวด้วยความเขินอายเขาทำได้แค่เกาหนังศีรษะเพราะผมสั้นๆผมของเขาคงยาวแค่เท่าความหนาของผิวหนังเท่านั้น ทำได้ดีมากขนาดข้ายังอิจฉาเลเกอร์ชกไหล่ซูเย่ซูเย่ไม่ได้รับผลกระทบแต่เลเกอร์สะดุดจากการกระแทกเขาหน้าแดงราวกับว่าเขาสูญเสียพลังทั้งหมดของเขาไป ซูเย่กลอกตาขณะที่เขาพูดเจ้าสองคนถูกอีกฝ่ายซื้อมาเพื่อล้างแค้นข้าเหรอ เจ้าคือวีรบุรุษของสถาบันศึกษาเพนโตวันนี้จิมมี่ผิวปาก เจ้าไม่เป็นไรในวันนี้แม้ว่าเจ้าอาจจะยังล้มเหลวในอนาคตอีเบิร์ตพึมพำเบาๆให้เราดูแหวนวิเศษทีเพื่อนร่วมชั้นอีกคนอดไม่ได้ที่จะพูด นักเรียนรอบตัวเขาก็เงียบไปทันทีในเวลานี้สายตาของนักเรียนทุกคนเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะเรียนรู้ ส่วนใหญ่จะไม่ได้รับอุปกรณ์เวทมนต์ก่อนที่พวกเขาจะก้าวไปสู่เหล็กดำแม้แต่ตระกูลที่ร่ำรวยเท่ากับตระกูลของฮัตตัน ก็จะไม่จัดหาสิ่งของที่มีมูลค่าอย่างน้อย2บ้านหลังใหญ่ให้กับลูกได้ ไม่มีปัญหาซูเย่มอบให้ดูอย่างช่วยไม่ได้เขาดึงแหวนวิเศษออกแล้วยื่นให้เลเกอร์ก่อนซึ่งมีแววตาวาววับฮอตซึ่งอยู่เคียงข้างเขาไม่สนใจมากนัก เขาเคยเห็นนักเรียนหลายคนที่มีอุปกรณ์เวทมนต์มาก่อน ขอบคุณมากปกติแล้วเลเกอร์จะจริงจังมากแต่เขาไม่สามารถระงับความตื่นเต้นที่จะได้สัมผัสอุปกรณ์เวทมนต์ได้ อุปกรณ์เวทมนต์ส่วนใหญ่ที่นักเรียนถูกมองว่าเป็นเครื่องมือเวทมนต์รวมถึงสิ่งของต่างๆเช่นหนวดวิเศษหรือสร้อยข้อมือนาฬิกาปลุกพวกมันอยู่ห่างจากอุปกรณ์เวทมนต์จริงๆที่ใช้สำหรับการต่อสู้หลายไมล์ พวกเขาผลัดกันมองดูวงแหวนเวทมนต์และสังเกตอย่างใกล้ชิด ไพลินที่ส่องประกายระยิบระยับเปล่งประกายเย้ายวนตัวเรือนสีเงินด้านของแหวนทำให้ดูราวกับว่าเป็นเครื่องประดับเงินโบราณรูปแบบเวทมนต์บนแหวนเป็นเหมือนเส้นสีเขียว อีเบิร์ตอ้าปากพูดว่าแหวนวิเศษค่อนข้างไร้ประโยชน์แต่เขาอดไม่ได้ที่จะลูบแหวนอีก 2-3 ครั้ง ซูเย่รับแหวนคืนหลังจากที่นักเรียนดูมันเสร็จแล้วจากนั้นเดินกลับไปที่ห้องเรียนกับคนอื่นๆทุกคนต่างก็มีกำลังใจสูงขึ้น พวกเขาทั้งหมดตื่นเต้นอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งแรกที่ซูเย่ทำเมื่อเขากลับมาที่ห้องเรียนคือการคว้าหนังสือเวทมนต์ของเขาและมองหาอาจารย์ที่มีการสอนด้วยในวันนี้และพรุ่งนี้ ในไม่ช้าซูเย่ก็เข้าใจความคับข้องใจของฮอต ระหว่างทางทุกคนทักทายซูเย่อย่างหลงไหลเมื่อเห็นเขา ซูเย่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทักทายพวกเขากลับ คนเหล่านี้มีความกระตือรือร้นมากเกินไปและนี่ก็ยังคงเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากบางคนถึงกับต้องการดึงซูเย่ออกไปและพูดคุยเกี่ยวกับการต่อสู้ซูเย่ทำได้เพียงเรียกชื่อของนีเดิลและบอกว่าเขามีบางสิ่งที่สำคัญที่ต้องดูแล ในท้ายที่สุดแม้แต่อาจารย์ก็ดึงเขาไปรอบๆและถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เมื่อเขาเข้าไปในสำนักงาน วิชาเรียนจบลงเมื่อซูเย่รวบรวมเนื้อหาที่เขาต้องการเพื่อทบทวนและเตรียมการเสร็จแล้วเหลือคนน้อยกว่า10คนในห้องเรียน ซูเย่ลงเนื้อหาที่จำเป็นต้องตรวจสอบและเตรียมบนกระดานดำโดยไม่สนใจว่านักเรียนที่เหลือจะดูหรือไม่ เมื่อเห็นว่าวิชาเรียนนั้นจบลงและฮอตไม่อยู่ซูเย่จึงไปที่โรงอาหารหลังจากที่เขาเขียนเอกสารเสร็จแล้ว เขาเพิ่งเดินไม่กี่ก้าวก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆตามมาข้างหลังพร้อมกับเสียงขูดโลหะเบาๆซูเย่รู้ว่าใครคือช่วงเวลาที่เขาได้ยินเสียงนี้ ซูเย่หันไปมองนั่นคือโรลอนเขาสวมชุดเกราะเต็มตัวด้วยดาบในมือซ้ายและหอกทางขวา เจ้าต้องการขายแหวนวิเศษในราคา600อินทรีทองคำหรือไม่โรลอนมีน้ำเสียงผิดหวังเล็กน้อยความเศร้าโศกในสายตาของเขาลึกลงไป นี่คือการสนับสนุนเพื่อนซูเย่ถามขออภัยแต่ข้าขายได้เพียงพันเท่านั้นถ้าไม่ถึงพันข้าก็จะใช้แหวนให้ตัวเองต่อไป อาจารย์นีเดิลบอกข้าว่าแหวนวงนี้มีพลังมากกว่าบาเรียเวทมนต์ทั่วไปเมื่อข้าไปที่ห้องพักครูเมื่อสักครู่นี้ แพงเกินไปแล้วถ้า800หลักโรลอนถาม ซูเย่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าข้าจะขายมันในราคานี้ถ้าเจ้าจะใช้เพื่อตัวเองเจ้าก็รู้ว่านี่คือราคาตลาดแม้ว่าข้าจะต้องการใช้มันเองก็ตาม โรลอนส่ายหัวและพูดว่านี่ไม่ใช่อุปกรณ์พลังศักดิ์สิทธิ์ข้าจึงใช้ไม่ได้นอกจากนี้อุปกรณ์พลังศักดิ์สิทธิ์ในระดับใกล้เคียงกันยังมีราคาเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าข้าทนไม่ได้ที่จะใช้มัน โรลอนดูถูกกดขี่ราวกับว่าเขามีภาระหนักที่ต้องแบกรับเมื่อเขากล่าวประโยคสุดท้ายเขายังรู้สึกละอายใจเล็กน้อย อุปกรณ์เวทมนต์สามารถเปิดใช้งานได้ด้วยพลังเวทที่ต่ำกว่าระดับของอุปกรณ์อย่างน้อยหนึ่งระดับเท่านั้น อย่างไรก็ตามนักรบไม่มีพลังเวทมนต์และไม่สามารถใช้อุปกรณ์เวทมนต์ได้ไม่ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาจะแข็งแกร่งเพียงใด